นี่
นี่
นี่ก็พี่น้อง
คือกันดิ
เหยียดหมู
เขียด ออกลงให้เบิ่งเลย โอ้ ผู้ที่สามหนึ่งจักโลเนาะ
สามโล ประมาณสาม
ประมาณสามเนาะ
เอาสวัสดีพี่น้องตอนนี้สิพาเจ็บจี๊บมาใส่เบ็ดกบเด้อ เจ้าได้กบหลายหลายดอก มามามาตามนับมา ลืมประจับมากับบอกไทย
<laughs>
ลงเนาะไปอยู่ไทยสองสามมือเลยลงไปน้อยหนึง
นี่ <laughs>
เอาขึ้นสิมานี่เอามื้อนี้ ปลามันหลาย
นี่ก็โอ้ปลาธรรมชาติ ตาอีดี นี่ก็คือไหหน้าของเขาเอง
ได้ล่ะ นี่ไง
นี่ก็คือ
มือกองมือกอง
มือกลอง มื้อนี้เขามาเป็นมือกลองเองให้ ให้เพิ่นใส่ นี่เด้อเบิ่งวิธี
ขั้นเบ็ดกับบ่เฮ็ดใหญ่เฮ็ดยาวมันเปลืองไหม
<laughs>
เฮ็ดสั้นๆเอา
คืบหนึ่งพอลงดินฮะ
ส่วนนี้ไม่ราคาแพง
นี่ก็โอ้เป็นตา เดี๋ยวเดืองอยู่ได้มันอยู่แคมป์ป่า
วิธีการใช้เบ็ดเนาะให้มันมันระยะสูงต่ำที่เบิด มานำมานำมา
ไป
ฝ่าใจเบิ่ง
นำไป มาแดงมาแดงก็สิมายามเบิ่งสิมีดูดอยู่บ่
โอ้โห ไม่กินเบ็ดเบ็ดเบ็ด
ถือขี้กระเดือนก่อนดิ
นี่ไก่กินยังแดดยังหอนอยู่โว้ย
โอ้ตะเวนยังสูงอยู่
ใจคำแต่บ่ทันหมู่
<laughs>
จะเรื่องอะไร
เหงื่อนะเนาะ <laughs>
นี่เบิ่งเหยื่อเบิ่งหัว
พูด เหงื่อคนละบอน
เหยื่อคนไหนอยู่
เพิ่นว่าน้อยแนวนี่เกรด A เด้อเพิ่นว่า
เกรดเอแล้วนี่ มันเป็นผัวมันหลายตัวดิ มันหอม กบหลหอมโคตรอย่างนี้แน่น่ะ
<laughs>
ขาดบาดนี่
โอ้ คนเฮาใส่เบ็ดจนเกือบขาด
หูตักหูแน่ บ่ได้ อันนี้ ใส่เป็น
โอ้ นี่ก็คือเขาหน้าบานบ่เป็นดำ
ตากแดดเป็นหัวตัว
โอ้ ก็ถือว่างามอยู่เขาปีนี้
เนียนเลย
นี่ก็คือไอ้ไก่
มันมีหนวดเนาะ
คนมีหนวด
นี่สิพามาเบิ่งห้อยตีนกบใช่ปะ
ใส่หอยตีนกบ
อืม นี่ห้อยตีนกบนี่กบแบบตัวใหญ่ๆเลยนี่
โอ้หอยตีนกบใหญ่ดีคือสิตัวใหญ่เนาะ
สุดยอด เลย
มื้อนี้ก็บ่มีคลิปหยังหลายก็มาใส่เบ็ดกบจั่งซี้แหละวิถีชาวบ้านเราพอได้พอได้กินไปวันวัน
คิดต่อยังดอกคิดตาม
หาเช้ากินแปดโมงหาค่ำก็ประมาณเจ็ดโมง
อันกับแม่น้องห้อยตีนกบกบเก่าตัวนี้
<laughs> อยู่ข้างกอไผ่เนี่ยนี่ตัวใหญ่เด้นี่
ใช่เลย
เป็นจั่งใดแน่เกือบขาด
บอกเสียพี่น้องไอ้เกิดขาเกิดเกียรติยังวะ
นี่เบ็ดเรา
เอบีซีนะ
บ่สูงบ่ต่ำพอดีกบถึง
เขานั่น
ไปใส่อยู่ในห้องโอ้ยต่อเนื่องเด้อต่อเนื่องเด้อโอ้สุดยอดทางนี้บ่ร้อนนี่แหละบ้านเราเป็นตาม่วนตาม่วน
นี่
นี่
อีกแล้วพี่น้อง
ถือก็ดิ
เกียรติงู
เขียด
ดอนมาดังดอนหนึ่งตัว
โอ้ยหลังนี่หลุดไปเลย
กบเผาด้วยนี่
เด้ แหกมานมาเลยโพูน
กบเฒ่า
ใส่กับขี้กระเดือนเลย
ถึงนู้อ่ะ
กินมื้ออื่นเช้ามันจั่งแซ่บ
เบ็ด
นี่นี่วะ
เด้
เดี๋ยวดี
เด้มันก็เริ่มแล้วเด้
บ่แมงไหม้ได้
ไปไว้นี่
เอ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เริ่มใหญ่ขึ้นแน่เลยถือว่าได้เรื่องส่ำ
พอดีป่น
พอดีกินสับปั่นสับเด้นั่นเด้
เอ้ย
เหรียญแกล้วแกล้วแกล้ว
นะ
แบบขี้กระเดือนท่านี่แหละ นี่อะไร
เกือบใส่เดี๋ยว กูดังแล้วเรียนดังแล้ว นี่
จะไว้ยัง หน่อย
ไปขางเบื้องฮะนี่
มาดิ มาข่าวเตย
มาเบิ่งดังนี่บัดนี้ ดังนี้จะอยู่ไสล่ะ
ไป
บ่ได้ซ้ำ บ่โดน
เปลี่ยนซะ
ดังนี้บ่มานดังนี้
ตื่น
มีบ่อยู่นี่
ดู
บ่ดอน อ่ะก็มาฮอดดังที่หนึ่ง
ย้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยองแล้วบ่ฮะ
ย้อน
ใส่ใส่ใส่
นี่
โอ้
เหี้ยเหี้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปเรื่องซ้ำนี่ โอ้
อ้าวปวดบ่ได้
ดังที่หนึ่งก็เอาแล้วเนาะ นี่ดังที่สองอยู่ฮะ
บ่โดน
บ่ดอนซ้ำ
อ่ะ
โอ้มันสิโดดไปนะ
เบิ่งน้ำดิ
เอาไปใส่ของก่อน ฮึเกือบดุดบาดนี่
อ่าท่านนี่เขาคือกัน
แหน่ท่าไหนก็เอาคือกันบาดนี่
เขียดโม่
เขียดทางนี่
เขียดโม่เขียดโม่
อ๋อ
หมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เรียงเรียง มานมาน
ก็ได้ปนได้แก้วอยู่
ไป
นี่
อ๋อ
ของหอยก็มีเอามาใส่ของนี่
คูณ เอาจับเอา โอ้
โอเค
เข้มใหญ่ขึ้นนะ
เฮ้ยมาเค
ทางนี้บ่กิน
อืมบ่ร้อนร้อนซื่อ เฮ้ยเขียดอีกแล้ว
เอ๊ะ ทางนี้ก็เจออีกเด้ เขียดน้อย
ดีก็บ่ได้เด้อ
นี่ก็บ่ได้เนาะ นี่ก็ SIT Channel เพิ่นก็บ่ได้มานำเพราะว่าเฮามาใส่อยู่บ่อนไกล มาบ้านไกล ก็เป็นสิบปลายหลักสิบกิโลพู้นล่ะ เพิ่นได้บ่ได้มานำ เฮาก็เลยมา
นี่บ่ เอาเด้อ
เอ้ได้ทางเอาเลย เอ้ ใช้ยกโซ่เนี่ย
นี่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 บ่ใหญ่ปานใด
อ๋อ
กบน้อย
ให้เรือ พอดีกระดูกฟอยเนาะ เฮ้ยดังนั่นดอน เหยื่อรุด ไปหลังต่อไปกันเลย มิดดี นี่ นี่ ก็ได้เรื่องอยู่ได้นี่ โอ้สุดยอดเลย
คือเราบ่นี่
นี่
นี่เด้อพี่น้องกบ
โอ้
เอ้ยพี่น้องไอ้ขี้กระเดือนทาง
ทางนี้มันได้ขี้กระเดือน
ก็ได้ขัวอยู่ดอก
พอได้ป่นเช้ามื้ออื่น
ก็ได้กินอยู่ ประมาณโลป้ายนี่ล่ะ
ยามนี่ก็ตอนนี้ก็ก็ได้อยู่โลปลาย เดี๋ยวเมื่อฮอดเฮือนเราสิรวมให้เบิ่งเราก็สิถ่ายให้เบิ่ง ว่าได้ส่ำใด นี่ก็คือ ผลงานที่เราไปหามาเมื่อคืนนี่
<laughs> หน่อยใหญ่
นี่ไอ้ไก่พามานนี่
จะรับกัน
เบิ่งเบิ่งในสอบเบิ่ง นี่ก็ได้อยู่ ออกลงให้เบิ่งเลย โอ้ ผู้ที่สามหนึ่งจักโลเนาะ
สามโล ประมาณสาม
ประมาณสามเนาะ
ขัดลอกออกกันตัวหน่อยตัวใหญ่
โอ้ขัดขัดตัวใหญ่ออก
ขัดลอก
ถือว่าได้เรื่องอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปไว้ดิ
กะมันอยู่เนาะ มันอยู่บ่ซ้ำนี่
มันอยู่นะมันอยู่
มันอยู่กะจบคลิปให้แหน่
อ้าวจบจังไดล่ะ เอากับเบิดเพียงตัวนี้เด้อมื้อนี้การหากินหาอยากเฮาโอกาสหน้าจะพาไปใส่ใหม่เด้อหม่องคักๆกว่านี้อีกฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้
คือสิได้ คือสิได้กว่านี้อยู่เนาะสุดหนาเนาะ
ฮะ สบายดีสบายดี
อ่ะสบายดี